ก็โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมเหมือนเดิมอ่ะพี่น้องมามาครับผมมื้อนี้ก็อยู่กับหน้าขายเนาะครับผม พี จี เก้าเจ็ดแปด เหมือนเดิมเนาะเอามาเล่นเกมสร้างเนาะทุนหมื่นพี่น้องเบ็ดลอยครับผมจัด free spin เลยครับผม เจ็ดพันห้าพี่น้องจงไว้ สองพันห้าร้อยเอาไว้เบ็ดเองครับผมพี่น้อง <laughs> เอาไว้ใส่แหวนสองครับผมกะบอกง่ายๆผมมันก็คงบ่กินผมเบิดดอกเนาะ <laughs> เหลือไว้ข่อยจักหน่อยดอกครับพี่น้องอ่ะกะคำเตือนนะผมไม่แนะนำให้เล่นตามครับผมรับชมเพื่อความบันเทิงเดียวพอนะครับจะได้ก็ตังฉันจะเสียก็ตังฉันว้าซานผมพี่น้อง <laughs> เอาอันกับมึงเดียวครับผมหามึงตัดเลิดคำวาสล็อตนะพี่น้องโอ้ไหวสวยเหมือนกันเอามึงนี่ก็เตะมือสวยเอาบางนี่ก็สวยโอ้ยไหวมาแตกว่ะพี่น้องแตกเราเดียวนึงคุณน่ะระดับซูเปอร์ <laughs> สวยเอาเปิดหวยมาสวยพี่น้อง <coughs> เอาอันกะฟื้นแล้วนะพี่น้องเนาะกะหัวได้ตื่นกับผมเนาะอ่ะกะซ่องนี่กะ <laughs> ไอ้กี่บอกได้เนาะพี่น้องเนาะกะยังคอยว่ากันครับผมหัวจะฟื้นกะเดี๋ยวผมว่าผมสิไปไล่สดให้มึงก็ผมแต่ว่านี่ขี้ข้านนี่ผมพี่น้อง <laughs> อ่ะผู้ใดเข้ามามึงไม่ก็ฝากกดติดตามเนาะผมพี่น้องเนาะกดซับตะไคร้น้ำเด้อ <laughs> เนาะครับเนาะว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะอันเกมสร้างนี่เนาะพี่น้องผมก็สิบอกเวลาเล่นเนาะครับผมว่าเกมสร้างนี่ให้เล่นช่วงประมาณสักบ่ายๆครับพี่น้องสวยๆได้ไหมสายๆนะครับผมแต่ว่าเกมอื่นเจ้าอย่าไปหาแตะเด้อช่วงเที่ยงๆนี่นะโอ้ยข่อยบอกเลยเกียร์ครับผม <laughs> เอาไว้แตกได้ใส่บ่โอ้ยอ่ะกลับว่าขาดทุนเนาะพี่น้องเนาะพอได้เลี่ยมอยู่หมื่นน่ะหมื่นแปดร้อยพี่น้องอ่ะก็พอได้เลี่ยมอยู่ครับผมพี่น้องจัดกันต่อเลยครับผมพี่น้องคันว่าแตกกะแผนสองครับผมเบ็ดสี่ร้อยนำมันเองเลยครับผม <laughs> ทุกอย่างเดี๋ยวมีแผนสองเนาะพี่น้องเนาะอ่ะอันกะขออภัยครับผมพี่น้องเนาะหายไปหลายมื้ออย่างที่ผมบอกครับผมพี่น้องเนาะอย่างที่ผมบอกเลยว่าช่วงนี้ครับผมพี่น้องซ่องผมเนี่ยมันถึกมันถึกเตือนสองรอบแล้วมันสิบิน <laughs> กะฝากเข้าไปกดติดตามช่องใหม่ให้น้ำเด้อครับผมพี่น้องเนาะกะในกลุ่มกะบอกไปแล้วครับผมแล้วกะในเพจครับผมผมเอาไว้ในเพจอยู่เดี๋ยวกะสิแจ้งเข้าไปครับผมว่าเดี๋ยวสิลงคลิปให้เบิ่งมื้อใดเนาะกะฝากเข้าไปกดติดตามกันเนาะครับผมพี่น้องกะไปหาช่องใหม่ไว้ท่าแล้วพี่น้องเอ้ยย่านย่านบินครับผม <laughs> ก็มี เอฟ ซี เนาะถามมาว่าเว้ยกันข่อยแต่ว่าว่าแต่เจ้าเกมแล้วว่าซั่น <laughs> ถืออุ้มบ่นะ <laughs> เว้ยมันก็เว้าคือเนาะพี่น้องโอ้ยข่อยก็ว่าสิแจ้งไปใน ไลน์ อยู่ครับผมพี่น้องก็ข่อยมัวแต่เฮ็ดงานแล้วก็ไปหาช่องใหม่นำตอนแรกว่าสิปั้นขึ้นใหม่แล้วครับผมว่าสิปั้นช่องขึ้นใหม่แต่ว่ามันก็สิใช้เวลาแน่เนาะครับผมพี่น้องผมก็เลยไปหาซื้อช่องมาครับผมก็เลยไปหาซื้อช่องมาจักหมื่นหมื่นซับนี่ครับผมพี่น้องก็ซื้อมาครับผมซื้อมาผมก็บอกตรงๆกันบางอย่างเนาะบอกกันตรงๆเลยครับผมพี่น้องเฮาผมเป็นคนบ่ได้ตัวหรอกครับผม กับบ่ได้เล่นหลายมือเติบแล้วพี่น้องเอ้ย สามมือสี่มือเลยมั้ง สวยไว้แตงสี่คิวต่อพี่น้องวันนี้ก็เอามันก็เต็มเครื่องผม <laughs> เอาเลิกเอาชัยไปหนึ่งทีนะพี่น้องเนาะสวย คันว่าแตกอะอย่างเดียวครับผมพี่น้อง แผนสองนำมันโหลดเนาะพี่น้องเนาะเกมมูนี่เนาะกับผมอย่างที่ผมบอกว่าแนวทางผมแนวทางการเล่นของผมนะผม ลูกเพจในกลุ่มผมสิฮู้ดีว่าผมสิเล่นจักโมงครับผมพี่น้องผมก็บอกไปประจำว่าเวลาเล่นครับผมให้เล่นเป็นเวลาเนาะสิบโมงฮอดเที่ยงครับผมหลังจากเที่ยงห้ามเล่นทันทีเลยครับ แล้วก็อีกเวลานึงที่ผมเล่นผมเอาไว้แต่บางนี้มึงก็พี่น้องเอาบางนี้ก็ เอาบางนี้ก็เตะมึงก็ผมซะ ก็อย่างที่ผมบอกครับผมว่าเล่นให้เป็นเวลาครับผมพี่น้องเล่นให้เป็นเวลาแบบว่าเขาเอิ้นแบบว่า ผมเล่นสิบโมงสิบโมงฮอดเที่ยงแล้วผมก็เศร้าครับผมแล้วผมก็ไปเล่นช่วงแลงๆก็ประมาณทุ่มหนึ่งฮอด สามทุ่มจังซี่คือข่อยสิไปเล่นช่วงสามทุ่มฮอดเคลียร์เที่ยงคืนแหมพี่น้องมันจะเป็นช่วงเวลาจังซี่ครับผมเวลาเล่นสล็อต ไว้แตกไว้แตกพี่น้องมีต่อบ่ ไป โอ้ บ่ขาดทุนเด้พี่น้องเล่นมาเนี่ย แต่ว่ามันมันแตกมันแตกบ่ค่อยคักแหม <laughs> ก็บ่ขาดทุนครับผมแต่มันแตกบ่ค่อยคักเนาะ อันหมู่เจ้าก็บ่ได้เห็นข่อยข่อยมันหวานเจี๊ยบจักเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ก็ว่าแต่หวานเจี๊ยบไปหนึ่งทีจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ ก็ธรรมดาผมพี่น้องมันแตกว่าคักกะเบ็ดเอาครับผมเกมสร้างเนาะผมก็อย่างที่ผมบอกอยู่ครับผมพี่น้องว่าเกมสร้างเนาะ คันบ่แตกอะเอ้าเข้าฟรีสปินบ่ได้ฝอยหามเอ้ยเบ็ดสี่ร้อยแต่มึงว่ามันสิแตกคักบ่เบ็ดสี่ร้อยเนาะ มึงเอาแล้วครับผม แล้วก็ประเด็นประเด็นดราม่าเนาะครับผมพี่น้องอันที่เขาว่านั่นข่อยเห็นข่อยลงคลิปบัตรใดข่อยก็ได้อย่างเดียวได้อย่างเดียว อันคลิปเสียนั่นข่อยก็ลงให้หมู่เจ้าเบิ่งเด้ครับผมตอนที่เจ้าขอขอลงแบบลงคลิปเสียให้มึงเป็นแนวทางนะผมผมก็ลงให้มึงแล้ว ผมก็ลงให้มึงอิหยังเรียบร้อยแล้วอยากมึงผมถอนเงินผมก็ถอนให้มึงเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องผมก็บ่ได้โกหกบ่ได้อิหยังจักอย่างเนี่ยบ่ได้ตั๋วเด้นี่อีหลี อันที่ผมบ่อยากลงคลิปเสียบ่แม่นหยังดอกครับพี่น้องก็ญ้อนว่าครับผม ข่อยถามแหน่ว่าหมู่เจ้าเบิ่งคลิปเสียบ่เจ้าว่ามันเป็นตาเบิ่งบ่เออส่ำนั้น <laughs> โอ้ยเบ็ดสี่ร้อยแตกห้าพันหนึ่งห้าขวบเอ้ยพี่น้องอิหยังวะ ขออภัยผม โอ้บ่หมานเลยว่ะพี่น้องมื้อนี้ อยู่บ้านกะฮ้อนคักผมพี่น้องเอ้ย ฝนก็เป็นคือจั่งสิตกนี่ล่ะครึมๆครับผม นั่งพากไปพากมาเหงื่อแตกปักปักปัก <laughs> โอ้ย ไปไสก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยย้านครับผมย้านโควิดเนาะตอนนี้ก็นั่นล่ะครับผม ไปไสก็บ่ได้ย้านครับผมแม่นหยังดอก <laughs> ย้านมันมายามข่อยนะ <laughs> มันสิลำบากเนาะพี่น้องเนาะ โอ้เกินไป โอ้เกือบโพดพี่น้องเอ้ยเข้าอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็เต็มเครื่องผมเอาเข้าเป็ดสี่ร้อยสองเทื่อเว้ยพี่น้อง มึงละ ขอนำมันกะคักกันนะวะ โอ้เกือบโพด โอ้ บ่แม่นแนวแล้วพี่น้อง ป๊าด เบ็ดตั้งสี่ร้อยเกลือคักเกลือเนี่ยเอาบางนี่พี่น้องไว้แตกไว้แตก เอาบางนี่ก็ เตะมันก็ผมหมื่นสามพี่น้องหวานเจี๊ยบไปหนึ่งทีนะพี่น้อง <laughs> อ้าวรางวัลกองตูพี่น้องระดับเมกา <laughs> เอาได้บังเดียวซอยชีวิตเสือเลยว่ะพี่น้อง โอ้ก็อย่างที่ผมบอกครับผมเบ็ดสูงๆมันบ่ค่อยมักจะจ่ายเนาะครับผมก็อย่างที่บอกนี่เอาสวย มีต่อบ่ สวย เบ็ดสูงๆมันบ่ค่อยอยากจะจ่ายครับผมมันก็ย้านนะครับผมผมจ่ายเทื่อนึงข่อยก็บอกว่าลั่นบ้านกันแล้ว <laughs> ข่อยบอกเลย อ่ะกับพอได้เล็มเนาะพี่น้องเนาะถือว่าบ่ แตกบ่คักปานใดก็จัด free spin แล้วครับ เป็น เบ็ดสองร้อยนะครับผมจัด free spin แล้วก็ได้บ่ได้ก็เซาครับผมพี่น้องมันเริ่มเล่นยากแล้วนะมื้อนี้เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ผมว่า มันบ่ควรเล่นครับผม ช่วงเวลาประมาณ บ่ายสองบ่ายโมงบ่ายบ่ายหนึ่งบ่ายสองเนี่ยครับผมพี่น้องบ่เป็นตาเล่นเนาะไปฮอดหกโมงแลงครับผมบ่เป็นตาเล่นเด้อ บอกไว้ก่อนครับผม สวย ว่าอันก็มีลูกเพจทักเข้ามาหาผมแล้วก็แท็กไปในเพจนะพี่น้องเนาะ โอ้เขาเจ้านั่นแตกโหดอีเด้อเพิ่นไปใส่อั่นใส่สูตรข่อยเล่นแล้วก็ตามเวลาที่ข่อยเล่นเนาะแตกแสนกว่าพี่น้องเอ้ยข่อยอยากหัวว่าซั่นเราไปอัดคลิปแล้วก็มาแท็กข่อยแหม เอาไว้แตกพี่น้องไว้แตกบางนี่เอาบางนี่ก็ คูณสิบสองก็เตะมือผมสวย โอ้ไหลเป็นน้ำเลยว่ะพี่น้อง ต่อบ่เพื่อนรางวัลกองตูพี่น้องระดับซูเปอร์ <laughs> พอได้กากับเขานะพี่น้องเนาะกะกับข้าวกับกับข้าว <laughs> มาจากเอียงเนาะ โอ้แตกโหดเว้ย โอ้ยโหมสื่อสื่อสื่อเบ็ดสองร้อยดีกว่าพี่น้องเอ้ย บ่ไปปั้นมันเองดอกเบ็ดสี่ร้อยนะ ปั้นแล้วก็บ่เขา สวย อ่ะ อ่ะ บ่ไปต่อแล้วพี่น้องได้บังเปิดดากแล้วครับผมเนาะกล่าวเป็นว่าครับผมพี่น้องทุนมาหมื่นครับผมแตกมา สี่หมื่นสี่พัน เนาะพี่น้องเนาะกะกำไร สามหมื่นสี่พัน ก็หวานเจี๊ยบไปหนึ่งทีเนาะพี่น้องเนาะเอาก็เป็นว่าผมเศร้าเศร้าแปลว่าพอเนาะพี่น้องเนาะข่อยบ่ไปต่อแล้วก็แยกย้ายไปหาเล่นเกมอื่นครับพี่น้องไปไป